ขออนุญาตขึ้นชมบนนะ แจ๋วคักขึ้นมาพี่เอ้ย พี่ต้องขึ้นมาเบิ่งเทิงพี่ยังจะเห็นรายละเอียดงาน มันย้อนแดดมันจะเห็นทั้งนั้น ขึ้นมาเบิ่งเทิงพี่จังจะเห็นรายละเอียดงาน ขึ้นบันไดพุ่นครับ สุดยอดเลยพี่เอ้ย กูดไอเดียมากๆเลย เข้าท่ามากๆพี่ สุดยอดคนคิดแบบวางแผนแปลนเหล็กตัวเนี้ย ได้ใช้ประโยชน์จากพื้นที่ใช้สอยได้แจ๋วมาก จัดวางให้ลงกับธรรมชาติได้สวยงามเลย ก้อนหินนี่คงจะมี2เจตนาหนึ่งเอามาวางไว้เพื่อทับเหล็กบ่ให้บิดโตกับ2ประดับหรือมั้งเนี่ย ก็น่าจะเป็นประดับมากกว่า เจ๋งๆ ต้องเบิ่งแนวคิดเขาเจ้าเนี่ยคนที่คิดตัวนี้โอ้ยสุดยอดพี่เลยนะ เดี๋ยวผมปิดวิดีโอก่อน